ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรหวยคุณยาย สูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ มาดูนะคะ งวดที่ผ่านมาผลออกก็คือ 132 903 นะคะ ระวัง 3 นะคะ สูตรแอดมี 3 นะ ในสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขในสูตรเลยนะคะ จะไม่ไล่ตัวเลขนะคะ ให้ดูเลยนะคะ มาดูคุณยายเจาะเน้นที่ 09 34 01 32 12 นะคะ มาดูสูตรตรงนะคะ สูตรตรงคุณยายให้มานะคะ คือ 92 69 01 47 36 นะคะ อันนี้ก็คือในสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมคะ คือใครชอบในสูตรก็ลองเอาไปไตร่ตรองนะคะ สังเกตว่า 01 ชนกันเนาะ คุณยายเลยเจาะให้นะคะ สูตรหางหมานะคะ คุณยายให้ที่ 14 36 00 23 25 นะคะ สรุปคุณยายนะคะ มาดูสรุปคุณยาย งวดวันที่ 1 นะคะท่านผู้ชมคะ สรุปคุณยายให้ที่ 14 36 23 92 47 01 09 12 34 นะคะท่านผู้ชมคะ ใครชอบก็ตามนะคะ สูตรคุณยายนะคะ งวดนี้แอดก็ชอบอยู่นะ 23 14 คุณยายนะคะ งวดนี้เป็นหวยสัญจรนะคะท่านผู้ชมคะ ที่จังหวัดสารคามนะคะ หวยสัญจรเนาะก็เราก็ไปวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมคะเกี่ยวกับรหัสไปรษณีย์เกี่ยวกับอะไรนะพื้นที่ลำดับที่ 41 นะคะท่านผู้ชมคะก็จะตรงกับเลขคุณยายนะคะ ก็เป็นแนวทางอีกแนวหนึ่งมาพูดให้กันฟังเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามสูตรหวยคุณยายนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ 0330 นะคะ